สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับเจอกันตอนแรกครับวันนี้ มีพามาลือป้าผือครับ มาครับลุงเพิ่นซื้อหยังก่อนน่ะ
ไหน
อ๋อลุงไหนครับพาลงครับ
ไหนร้อยเอ็ด
หัวหน้าร้อยเอ็ด
อืม
มาตลอดเอ็ดครับ <laughs>
เนี่ยร้อยเอ็ดอ่ะ
นี่ครับบ่อนี่น้อย แล้วก็มีปลาผือหลายเติบแล้วก็มากับพี่ชายครับลุงรออยู่ทางพูนครับ
เอาเอามีดอยู่ไหนวะ
นี่เอา
ปันปันปัน ได้แค่ละปลา
เบิ่งเอาพี่น้องเมียเนี่ยมันยาวหรือสั้นเนี่ย
อืม
ถามให้เบิ่ง
<laughs>
มีดปลาขอ
เออ
นี่ก็เกาะ หนูหลายหลายนะครับเดี๋ยวเพิ่นว่าสิมายิงหนูพะนะ กองเข่าไว้แล้ว ได้ละ กองเข่าไว้แล้ว อู้ครับอยู่ทางล่างคุณครับมันกองเข่าไว้
ถือไว้แน่ล่ะมีดคมอยู่เลย
ตรงนั้นเพิ่นมายิงได้สามสี่ตัวเดี๋ยวนี้ เอาแตะข้างล่างเพียง เอาแตะข้างล่างเลย
มองเขาเอาไง ข้างล่างเนาะ โอ้ยมันก็ไป งูเขาก็
แก่จากบาทก่อนเด้อ
โอ้กัน
โอ้งานสั่งตัวพี่น้อง พูดอ่ะ
ตรงนี้พี่น้อง
<laughs> ความมันน้อยๆ อุ้ยแต่ว่าเปลี่ยนวิลินเลยครับข้างล่าง ห้อยปลามันหลิน อยู่ใส่นี่ครับใส่เต็มเลย แฟนวิลินเลย ครับสุดแล้วล่ะ แล้วที่เอานี่ขึ้นเราสิร้องวันมั้งครับ ห้องนี้ขึ้นเราเถอะ
เลิกเดี๋ยวหมองไม่คุ้มที่ไหนเลิกแถวโอ้โห
ครับที่สุดแล้ว งานสร้างงานสร้างครับพี่น้อง เดี๋ยวมือนี้บ่ได้มือต่อเลยพี่น้อง มีภาคหนึ่งภาคสองแน่นอน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ขึ้นซอยเพิ่นก่อนครับ บักฮานี่ข้าจะไทยสิวายดิ <laughs> กูไม่มันกินน้ำดอก โอ้งานสร้างงานสร้าง
เอาซ้ำนั่นก่อนเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวสิวันเพราะเดี๋ยวไปต้มมะม่วงเลี้ยงพี่น้องเดี๋ยวกินต้มปลาคอใหญ่มะม่วงเลี้ยง
น้ำน้อยแล้ว
มันมันนัวก่อนแหละเจ้า
<laughs>
ได้ปะ อ้าวบ่พอบ่ทุนเลย
มันเลียนเรียบขางแล้ว
ของฟัง
หามองมุนแล้ว
โอ้เสียงสัวปากเนาะ
เอาไหมหลักไหมหลักไหม
เอาไปใส่แกพุ่นแล้วก็จังลากมานี่แล้วก็ไปเข้าแกนั่นเลย
โอ้คือเก่าไหนเอาใส่แก่นั่นเลยมองเดียวเลยมันจะค้ำน่ะดึงชุดแก่นั่นกับชุดแก่ดิ
เออฮะ
แค่ไหน
แกนั่น
เออ
ฮะไม่น้ำเพื่อกินบ่
แซมแข็งไว้ที่ เอาละ
ใช่ไหม
แล้วมันตกเขาไปบนเอาบนทุน
คุณ ลากเข้าแก
นี่แหละมันหมุนอยู่แกนี่แหละมันเลิก
พี่เขาจะไอ้ยับแก่พี่เขามาแก่เก่าพี่แก่ปลาบองปลารุดมือพี่ จะไปรถฟังนั้น มันอยู่ฟังนี่แหละปลามันอยู่เลิกเลย
ลากไปสิ ไอ้ลูกเหียไปทึ่ง
เนี่ย ตายไงพุ่นเนาะ มันแนวดอกขาดแต่สร้างมัน
เออ
เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ
โอ้
อู้ จับขาจะควางว่าจับป่าเท่าเดียวเลยเนี่ย
ไงหรอกวะพอดี
ว้า เรียบร้อย
ผัก
เออตายตาย
บ่ได้ช้ำ
อะไรกินจ้ะ
ปวดแขวดิ
โอ้
เฮ้ย
ลบบ่ลบบ่
ไหนยนตัวใหญ่เท่าไหนที่ว่า
บอครับ ปิดไว้ที่ซื้อ
ย้อนมึงแหละ
เอาแล้ว
โอ้กัดพอนะมันหมาเนาะ
เอา เอาแล้วเอาแล้ว
ปลากระเดือด
นั่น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 
จกเลย ไม่ต้องไปสนใจตายจังไหนก็ได้กิน
โคตร
หักคอพร้อมเนี่ย
เออ
หักความเลย จับได้อ่ะ ข้างในเอาไตเอาเราไปต้มเป็นดอก
คนไหนเอา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาโอ้โห เอาขึ้นไปเลย แก้ว
ถึงไม่ใช่
อ่ะใส่ตั้งนั่นน่ะ สอง
แล้ว
สองแต้มแล้ว
มันคือบ่ดินวะ มันเหงาแล้ว
เหงาแล้ว
เหนียวเหนียวเหนียวตีนเลยพี่เด็ก การว่าท่านได้ออกมาเบิด
เออมันบ่ดินเลยเด้มือลอยๆมือลอยๆดูมึงหนึ่ง
มันว่าท่านได้ออกมาเบิดมันเข้าไปในอัน
ไม่ฝึก
ถ้ำหมองนั่นมัน
เดี๋ยวมีภาคสอง อื่น
พูดเสียงสอบ ข้างในพูด
ฮะ
บัวข้างในพูด
เอามีดเข้าไปข้างในอยู่ดิ
เออบ่ท่านได้ลื้อเบิดเนาะ
แม่นบ่
เออ
เนี่ย
หืม
เอาวะ
หืม
ยัง
เอาเอา
ถือไป
อันนี้บ่บังอุ้มเด้น่ะ
ศูนย์ป่ะ
คุณดูก่อน
เนี่ย
โอ้มันเป็นลมบุบาดเนาะ ต้มสุ่มใส่หม้อนะเสียบแต่ว่า หวานต้มปลาคอน้อยเนาะ
ต้มใส่หม้อแหล้ว
เนาะเสียดาย ต่ำ ยังอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เพิ่งนะคิดว่า
นั่นแหละมันเข้าไปข้างใน เพราะว่าตีนสอดเข้าไปยังบ่ทันได้สุดอยู่เนาะ
เฮ้ยมันอยู่ในตู้
มืด <coughs> มายังพระข้อเตะ
จะบอกได้ว่าปวด
เอากันมืดๆนี่ละพี่น้อง
ทุกเรื่อง
มาลงบ่อพีแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวภาคต่อมืออื่นครับ
นี่กำลังปวดแขวอยู่
<laughs> ปวดเจียว คอใหญ่พะนาวานั่นนั่นนั่น
เอา
พูดอ่ะ
โอ้ อืม
เอาเอาปลา ไม่เอาไปก้อยเนี่ยจบ
จับปลาแต่ละคน
แล้วเดี๋ยวก็
บัวมันหัวมันสุบ
นั่นน่ะ
เก็ด
คนดึกไปทั้งข้าง
เออ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้ต้มแล้ว
บัวมันมาผากันเลย
ง่าเปิด
จะเดิน
เอาไปเลยป่ะเนี่ย
นี่มัน
มา เอ้ยอีหยังนี่ อีหยังนี่
โอ้ปลาซิวครับพี่น้อง
พญานาค
ปลาซิวได้หลาย มืดแล้วล่ะครับเดี๋ยวก็ติกลับกันแล้วครับ
ปืน
เดี๋ยวเราไปต้ม มาติต้มกับติก้อยพะนะพี่น้องปลานิ่น
โอ้ กุ้งไม่ใช่สบายเลย กดมันนี้เฮาเนาะ
โอ้ ขึ้นจากน้องก่อน
ก้อยกันพูดแล้วเจ้าขาทุ่มพุ่นละ เจ้าคืนสามทุ่มก็ยิ่งงามยิ่งเงยอยู่
<laughs> นิดหน่อย
เบิ่งกันนะ เบิ่งเบิ่งตากุ้งนะ
กุ้งละปลาซิว
เออ
โจ้โจ้
ดึงมาดึงมา
ตายเบิดเลย ไปเบิ่ง
ปลานิลอีกแล้ว
เอ้า
ใช่ว่าขึ้นบ่คอ
ว่า รวยลายรวยลาย
ได้แล้วเด้ตัวหนึ่งปลาคอ
หน่อย
ไม้กุ้งอ่ะกุ้ง
นี่ก็เอิ้นกุ้งเต้น
นี่แหละถือว่าที่มันไปใส่ถือว่าได้นะ ว่ามันคือบ่เคยหนีงานทำหนีเสีย เข้าบ้านเข้าถือว่า
เออจังกุ้งกุ้งคือกันเลย
ไปไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ อยู่บ้านเนาะครับเนาะ ไปต้มไปเฮ็ดหยังกินคอยว่ากันครับ
เอาทุกนี่ละเอาทุกไปหาเนี่ยละเบอร์ออกไปเลย
ครับผมแบะเรียบร้อยครับ
บ่
หมอบอกงี้นึงพี่น้อง
จะได้ให้
ต้มเลยครับ นี่ โอ้ดอก สุดยอดครับ ครับหามาแล้วก็กินแซ่บๆ
บ่ต้องเฮ็ดงานนี่แหละว่าไง กันว่าดังขึ้นมา ตะกี้เห็นบ่บักเก่งจนได้ออกจากงานอบตจนได้ไม่เฮ็ดเพจ YouTube
กินไปจะเข้ากันพี่น้อง
เอาเรื่องไหนก็เบะออกมา
หูมันวีขึ้นบาดนี่น้ำพื้นขึ้นคอยดึงลงไป มาคง พายแหไปบ้านพอ
เอาวันนี้เรียบร้อยครับผมต้ม
ไปบ้าน ซ้ำนั่นล่ะ
ไม่มีไม่เมนูต้มอย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบ่ทันครับมันมันมืดแล้ว
อืม
ต้มอย่างเดียวแล้วก็จวด
ใช่เลยเนี่ยจวดเอามาเอามาตั้งเลย
จวดบ่เห็นดอก
บ่ได้
บอย
แบนแบน
บ่ได้บ่ได้
อืม มือน
นึกมาเป็นตอนเลยเนาะ
มือนนะพี่น้องเด้อ
เงิน
คือคักกว่านี้
อืมตังก็นี่ได้ฮอด บักลอยลาย
มือหยังอ่ะ
ได้ฮอดเอียนปลาไหลบ่เอาแต่ว่าสิเอาเอียน
เอาเย็น
เด้อพี่น้อง
<laughs>
เสียวเอียนมาสู้กิน ปลาไหลบ่อยาก ต้มเอียนดีกว่า
แม่น
อืม
ควาย
ผ่านเบอร์
ว้า
แต่ว่ากบก็หลายเลยเนี่ย
หลายมันหก
โอ้ตัวใหญ่มากเนี่ย
นี่เดี๋ยวกำบ่ได้เนาะ
บ่ได้
กบอ่ะ
อือ
อืม เนี่ย แม่เต้น คู่ปหนึ่งอ่ะ แม่งเอ้ยวะ
ไทย ปีนป่าให้เบิ่งแน่
โอ้ยได
เออปีนป่าให้ขึ้นเบิ่ง
้
เนี่ยพี่น้องมีแต่ได้
ได้แต่บุตรธิดา
เออ
บุตรดา
เรวตะอยู่พี่
ยาตะ
โอ้ปวดแขว
ตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับพอแซ่บๆนี่
อืม
ฮ้อนนี่ขายขึ้นห่วยๆนะครับ
ทำนี่ล่ะไปซื้อเขาอ่ะตัวใหญ่ทั้งหมดร้อยกว่าบาทคน
อันนี้เป็นเป็นสมุนไพรสูงพันปี
แม่นครับ หากินได้เบิ่งแน่
แม่นแม่นแม่นอันนี้มันเป็นอันสมุนไพร
สมสมเกาหลี
ปังกวยจับ
ว้า
ลากผัก
กิน
ลากผักชี เบิ่งดูพี่ดอก แต่ว่าไปกินดูบ่ได้ กับหากบุรพา
อ่าอ่า ที่ไหนเนี่ย
ข้าวด้วยล่ะแต่ว่าข้าวอะข้าวแล้วข้าวเดียวหมดไหม
เมื่อเอิ้นสิพาปลาดุกกับปลาคอเขาไม่ได้นะพี่น้อง เอาเขาบอกไปเปียงปูน
อยากเขาเอายื่นดิ
อืม
ฟังเจ้าเอาเนาะ
อืม
แต่มื้อนี้สุดยอดอยู่เนาะแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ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 นี่
โอเคผสม
ใบมะขามอ่อน
อืม
กินปลาไหลดิบเนาะ
ต้มใส่ใบมะขามครับพี่น้อง
ว้ายไม่ไหวอ่ะ
ทำเลยครับ
ปลาไหลดิบ
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็
อืม
บ่ได้ สมบูรณ์แบบปานใดพี่น้องมันมันมืดโพดมัน
มันเผา
อาจจะบ่นั่นปานใดปานใดก็ได้พอได้กินอยู่ครับก็ได้ต้มให้ ครับ
จ้าพี่น้อง
หมู่เพิ่นกินอยู่
ยิ้มกันเด้อ
อ่ามื้อเดี๋ยวมีภาคสองครับมื้อ
พี่น้องเอ้ยสุดแซ่บ
แน่นอนเลย อ่า
กินปลาไหลดิบมือกัน
โอเค
ฮอดละเอียดพุ่นเด้อ ฮอดละเอียดพุ่นน่ะ
<laughs> หนุ่มร้อยเอ็ด
เออ
โอเคครับ ตอนรับที่นี่
แล้วเอฟเจเทนครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
อืมครับเออ
สวัสดีครับ
เออ นั่นล่ะ